คลอดลูกนะคะนี่คือเป็นค่ายธรรมะนะคะให้ทั้งสองท่านร้องไห้นะคะ
ไม่ไม่มี เดี๋ยวเรานะคะจะ
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่เข้าที่เดียวกับผมปะเนี่ย
เปิดเพลงคิดชื่อใช่
ใช่ไหม
ผมก็เคยไปวิปัสสนาเจ็ดวัน
แล้วมา ใช่แล้วแล้วเขาชอบเปิดคลิปให้แม่คลอดลูกให้เรารู้สึกคิดถึงแม่เราร้องไห้เนี่ยให้จับมือกับข้างๆตอนเข้าค่ายพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มค่ะมาได้ไหมมันอ่ามันต้องอย่างนี้
ตอนเข้าค่าย ค่ะ เริ่มค่ะ แต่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 
feel อย่างนี้
ยังไงนะ
มันต้องกางขาเยอะๆ
ให้มันไต่ขึ้นมานี่ไง up ได้
เออเออเออ up ได้ up ได้
up ได้ up ได้
เอ้ย เอ้ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เอ้ย
เฮ้ย up ได้เฮ้ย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 
เอ้ย เอ้ย up เหมือนจะได้เลยอะนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
แล้วแล้วแล้วตรงนี้มันขึ้นยังไงต่ออะ
แต่แปลว่ามันได้แล้วนะอย่างนี้ถือว่าผ่านแล้วนะ
อย่างเงี้ยถือว่าได้ไหม
มันต้องขึ้นไปถึงนี่เลยเหรอ
อยากให้ขึ้นถึงเอวเลยเหรอ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อัพอาจจะต้อง
มันจะขึ้นถึงเอวได้
มันต้องยังไง
กางขา
ยังไงอ่ะ
อะ
เยอะอะกางขาเยอะๆกว่านี้
แล้วคือตอนนี้ภาพดิฉันดูไม่ดีเลยค่ะพยายามโก้งโค้งดูแขกรับเชิญ
เราดูเกมเราดูเกม
เอ๊ะ
เราดูเกมนะเราดูเกมนะ
เอ้า
ได้ปะ
ได้ไหมได้ไหมของใครได้อ่ะ
เอ้ยได้เหมือนกัน
เอาได้เอาได้พร้อมกันเลยอ่ะ
อ่ะหยุดแป๊บนึงเรามาดูก่อน ของใครสูงกว่ากัน
อุ้ยปุ๊บ
โอ๊ย
เฮ้ยนิดเดียวอ่ะก้าวชนะ
เอ้ย
ก้าวชนะเพราะงั้นแล้วเนี่ยรอบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจะต้องยังไงนะ ปล่อยมาหนึ่งมือแล้วไป่ก่อกวนเหรอ
ใช
มันจบแล้ว
มันจบแล้ว
อ้าวอ้าวจบแล้วเหรอ
มันจบแล้ว
แล้วมันจะชนะเอามือออกมาตอนไหนเหรอ
เอาแค่คือแค่นี้เลย
อันนี้สงสัยเฉยๆแล้วมันจะชนะที่บอกว่าชนะแล้วเอามือออกมา
อ๋อวัดใหม่
อ๋อก็คือจริงๆเมื่อกี้มันต้องมีคนใส่เสร็จก่อนคนนึงเราต้องก่อกวนเลย
แต่มันแต่มันดันเสร็จพร้อมกันไง
แต่เมื่อกี้มันเสร็จพร้อมกันไง
ไม่ชอบคำนี้เลยค่ะพี่พูดจริงๆนะคะกับคำที่บอกว่ามันต้องเสร็จก่อนคนนึงแต่มันมันดันเสร็จพร้อมกันอันนี้พูดตรงว่าภาพในซีรีส์มันย้อนๆนะคะ
มันอยู่ที่จินตนาการของ